ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ก็รอดชีวิตมาได้จากการล่องแก่งนะครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยเอทีวีกันต่อเลยนะครับผมนะ
เราแม่งเรารอดเว้ยเรารอดกับมิมี่สองคนเพราะเราไม่ได้ลงเรือนี่นี่ทีมงาน ทีมงานจมน้ำกันทั่วหน้าเลย รองเท้ามาก่อนคนสิบห้านาที
ปะวัวบอกนี่เอา
เอาอีกไหมลูกพรุ่งนี้แก้มือไหม ฮ่า อ้าวแก้วเยติหาย บันทึกความทรงจำนี่ รองเท้ารองเท้าหายกันหมด เดี๋ยวต้องหาตลาดนัด เออไปตลาดนัดหาซื้อรองเท้าก่อน ข้างข้างข้างที่ถ่าย อ๋อ แม่กำลังเดินทางไปขึ้น เอ ที วี
ก็ถือได้
แต่ตอนเนี้ยโอ้ยฝนตกไม่เอาหมวกมานี่ จะสู้ฝนได้ไหมนี่หน้าผากแบบนี้เนี่ย นี่คือชมหน้าผู้รอดชีวิตจากการล่องแก่งที่แพคว่ำเมื่อกี้นะ แล้วก็ไป เอ ที วี กันต่อไปสู้ชีวิตกันต่อนะจ๊ะ เป็นไงบ้างน้องโชกุนหลังจากรอดชีวิตมาได้ เป็นไงล่ะพ่อพามาใช้ชีวิต
ตะโกนหายโอ้โหโชกุน
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย เย็ดเปียดเอาไป เอาเพื่อนล้ม
โอ้ยไปยุ่งกับเขา แล้ว
เอาเริ่ม
เริ่มแล้ว ถ่ายอยู่เนี่ย ไปแล้ว รู้สึกดีจังที่วันนี้หน้าสด
เข้าเกียร์แล้ว
หนาวหนาว หนาวหนาวหนาว ไปแล้วจ้ะ ถ่ายยาวเลยใช่ไหม
ขี่เข้าไปแล้ว
ไปแล้ว กำลังไป ทุกคนเราจะใช้ชีวิตให้อยู่รอดจนถึงสอบวันจันทร์นะคะ ลองแก่งเกือบไม่รอดไปสอบนี่เนี่ยจะรอดไหมแค่เริ่มมาก็
ผู้รอดชีวิตจากการล่องแก่ง
One, two, three, let's go.
ขับไหมมด
ไม่ขับเดี๋ยวคว่ำ
Let's go.
ไปครับเลี้ยวดีกว่า
In the air.
อันนี้เราจะไปลงไฮเวย์เราจะไม่ลงหลักแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าทุกคน
One, two,
พรุ่งนี้แต่งหน้าให้ลงหลักวันนี้ลงไฮเวย์ โอ้ my god father
Let's go.
พวงมาลัยแข็งใช่ไหมเลย
We shake your body in the air.
เลี้ยวขวาพอ
We go high.
ไม่แซงเราจะไม่แซง
นี่ถ่ายพี่เลี้ยงอ่ะพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
One, two, three, let's go. Wing, wing.
อ่ะว่าถ่ายโย่
Ba, ba, ba.
เอ ที วี เอ ที วี
Let's go. Wing, wing. We wing your body in the air.
เอ ที วี เอที วีอ่ะปิดเอง
Wing, wing. We go high.
เช้าอ่ะ ถ้าวันจันทร์เราไปสอบแล้วเราสวย เพื่อของเขา
One, two, three, let's go.
นั่นแหละ จมน้ำเอ่ยหนาวเอ่ยฝนตกเอ่ย
Wing, wing. Ba, ba, ba. Let's go. Wing, wing.
ก็เลยถอดเข็มขัด
We wing your body in the air. Wing, wing.
รองเท้าอ่ะ
We go high. One, two, three, let's go. Like this, do it like that. Wing, wing.
ผมไม่แพ้
Ba, ba, ba.
ผมไม่ซ้อน
ไม่แพ้ก็ถ่ายรูป
Let's go. Wing, wing.
ไม่ซ้อน
We wing your body in the air.
ก็แค่ นั้นมาถ่ายรูปแค่
Wing, wing.
ไม่ขายหรอกเขา ไม่ขายพรบคอมครับ
We go high.
เออขำๆนะ
ขายไม่ได้
One, two, three, let's go. Like this, do it like that.
ข้าวกิโลอ่ะเขาไม่บอกว่า
Wing, wing.
สี่
Ba, ba, ba. Let's go. Wing, wing. We wing your body in the air. Wing, wing. We go high.
ไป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  ไปไป
One, two, three, let's go. Like this, do it like that. Wing, wing. Ba, ba, ba.
อายุ
Let's go. Wing, wing. We wing your body in the air. Wing, wing. We go high.
อุ้ยโอ้ยหลบหลบหลบมา
หลบใครวะ หลบเจ้าหน้าที่
One, two, three, let's go. Do it like this, do it like that. Wing, wing.
ผิดแล้ว
Ba, ba, ba.
เลี้ยวอีก
Let's go. Wing, wing.
ถ้าล่องแก่งแล้วรองเท้าหายเราไปหาที่ไหน ครับ
We wing your body in the air. Wing, wing. We go high.
เนี่ยจิ๊บเลยจิ๊บเดี๋ยวโอ้ยก็ไปไปพีทปากกา
One, two, three, let's go.
วิดีเซลวิดีเซล
Wing, wing.
ดีเซล
Ba, ba, ba.
เป็นผู้ประสบ ภัยชัดๆนี่รองเท้าติดอยู่
Let's go. Wing, wing.
นี่มั้ง
We wing your body in the air. Wing, wing. We go high.
พอลูกเดี๋ยวไปถ่ายลูกกลับไหม
ตัว
ถ่ายไหมผู้ประสบ ภัย
One, two, three, let's go.
ลงน้ำนะทุกคน ดูผู้สาว
Wing, wing.
ผู้สาวผู้สาว
ตายตาย
Ba, ba, ba.
หน้าตาชา
ตาเราตาเรา
Let's go. Wing, wing.
เรา
We wing your body in the air. Wing, wing.
โอ้โหถ่ายไม่ มา
We go high.
เย้ วินดีเซล
One, two, three, let's go. Like this and I do it like that.
เออพ่อพ่ออยู่ตรงหลังหลังหลัง
Wing, wing.
เนี่ยสุดยอด
Ba, ba, ba. Let's go. Wing, wing.
ได้
We wing your body in the air.
ไม่ต้องขอครับ
Wing, wing.
เล่นเครื่องแค่นี้มึงกลัว แล้ว
We go high.
อยากขึ้นไหมเนี่ย
One, two, three, let's go.
ตรงเนี้ย
Like this and I do it like that. Wing, wing. Ba, ba, ba. Let's go. Wing, wing.
เออหลัง
We wing your body in the air.
เอาอีกเอาอีก
Wing, wing.
ผู้ประสบภัย ชัดๆ
We go high.
เขาเก่งแล้วไงเขาเป็นสตาร์อ่ะ drift เลยลูกพี่ drift โชว์นะครับ
One, two, three, let's go.
โอเค
Wing, wing.
โอเค เอาอีกเอาอีก
Ba, ba, ba.
เอาอีก
Let's go. Wing, wing.
มันจะไม่ ได้ไปสอบรู้ไหม
We wing your body in the air.
ตกเขา
Wing, wing.
อะไรนะ คะ
We go high.
คุณโนคุณน้ำ Teacher โจโจ้ I miss you so much นะ but I think I die now
One, two, three, let's go.
this year I die แน่
ไม่เขียนพินัยกรรมเลย
Wing, wing.
คุณนะ
Ba, ba, ba.
No คุณน้ำ Teacher โจโจ้
Let's go. Wing, wing.
I miss you so much
We wing your body in the air.
Let's go here.
Wing, wing.
Teacher, you see you see that?
We go high.
I will die, teacher. Teacher me. Oh my god.
One, two, three, let's go.
แล้วข้างหลังอะ
Wing, wing. Ba, ba, ba.
โอเคค่ะ
ไปเลย
ไปไปไป
drift เลยพี่
ไปแล้ว
ไปละ ผู้ประสบภัยของแท้
Oh my god.
พี่พี่ก็ซิ่งเนี่ย พี่ drift โชว์หน่อยพี่
เปล่า ไอ้คลิปหนูของหนูคนเดียวของหนูคนเดียว
โน่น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 
One, two, three, let's go.
เอาอันนี้คลิปหนูคนเดียว
เอาเลย
ไม่ได้ถ่ายของพ่ออันนี้ของหนู
Wing, wing. Ba, ba, ba.
พี่ drift โชว์หน่อยดิ
Let's go. Wing, wing.
ซิ่งไปเลย ลูกไม่ใช่รถเรา
We wing your body in the air.
ไอ้เลี้ยวไปเดี๋ยวไม่กลับ
Wing, wing. We go high.
เออที่ถือไปละเชื่อถือ
ขากลับขากลับแล้ว
One, two, three, let's go.
ขอจับอยู่ใช่ไหม
Wing, wing. Ba, ba, ba. Let's go. Wing, wing. We wing your body in the air. Wing, wing. We go high. One, two, three, let's go. Do it like this and I do it like that. Wing, wing. Ba, ba, ba. Let's go. Wing, wing. We wing your body in the air. Wing, wing. We go high.
One, two, three, let's go! Wing, wing. Ba, ba, ba. Let's go! Wing, wing. We wing. Your body in the air. Wing, wing. We go high. One, two, three, let's go! Wing, wing.
เอาเหรอยังเหรอ
Ba, ba, ba. Let's go! Wing, wing. We wing. Your body in the air. Wing, wing. We go high. One, two, three, let's go! Wing, wing. Ba, ba, ba. Let's go! Wing, wing. We wing. Your body in the air. Wing, wing. We go high.